หยุดยาวนี้พาเด็กๆไปปล่อยพลังที่โยโย่สามารถเล่นได้ทั้งวันไม่จำกัดรอบเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่าตั๋วของเด็กๆจะอยู่ที่
แลนด์ รอบ ไข่
สองร้อยสี่สิบ บาทจะเล่นได้ ยี่สิบส่วนผู้ปกครองของน้องๆ
ห้าอย่าง จะอยู่
ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าผู้ปกครองไม่เล่นจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับคนที่ไปครั้งแรกเราแนะนำให้นั่งรถไฟรางดูก่อนนะเพราะจะมองเห็นรอบๆสวนสนุกโยโย่แลนด์มีหลายโซนมากๆเลยใครไม่ชอบเล่นเครื่องเล่นแบบนี้ก็สามารถไปเล่นบ้านบอลได้เด็กๆชอบโซนนี้มากๆเพราะมีสไลเดอร์แบบนี้ให้เล่นด้วยน่าชื่นตาบานกันทุกคนเลยจริงๆนะถ้าจะมาทั้งแนะนำให้มาตั้งแต่สวนสนุกเปิดเลยจะได้เล่นให้ได้อันเนี้ยเราเล่นตั้งแต่สี่โมงจนถึงหนึ่งน่าจะเล่นได้ไปประมาณสิบกว่าอย่างเองนะบอกเลยว่าถ้าเกิดไปแล้วไม่มีเด็กคนไหนไม่ชอบแน่นอนขนาดคนโตแบบเราเรายังชอบเลยอ่ะสนุกมาก
บาท ใจ นะ เลย นะ นี้ เด็ก ด้วย เอา ที ครบ ทุ่ม คือ เพราะ
จะบอกว่าไม่ต้องซื้อน้ำซื้อขนมเข้าไปนะเพราะด้านในเขามีขายราคาไม่ได้แรงเลยที่นั่งสำหรับผู้ปกครองก็มีเยอะนะส่วนตรงนี้จะเป็นโยโย่ยิมโซนนี้กว้างมาก
มาก เลย นะ คือ
ส่วนของเล่นที่เป็นประเภทน้ำเราจะเล่นท้ายๆเพราะกลัวส่วนตัวเรือบัมก็สนุกส่วนอันนี้ใครไม่ชอบเล่นอย่าเล่นนะเวียนหัวมาก
เปียก นะ
มาถึงเครื่องเล่นสุดท้ายแนะนำเลยว่าให้เล่นเป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่าและอย่าลืมเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะเพราะเปียกจริง
ใน เปียก
ดูจากสภาพลูกชายได้เลยเปียกโชกไปทั้งส่วนคนเล็กก็
ตัว
joy มากเล่นกับป๊าป๊านะ joy จริงหรือเปล่ากอดกันแน่นเวอร์ตามสภาพที่เห็นเลยนะว่าสนุกหรือเปล่าน้ำตาไหลเป็นทางน้ำตาของเด็กน้อยมันช่างหอมหวานซะเหลือเกินส่วนใครไม่รู้จะพาลูกไปไหนเราแนะนำเลยนะโยโย่แลนด์จบแน่นอน
น้ำ น้ำ เกิน